อวยแฟนสาวหนักมาก ภูผายกมิ้นต์ ชาลิดา ผู้หญิงที่สวยที่สุด รักกันมานานแต่ยังหวานไม่เปลี่ยนจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของหนุ่มภูผา เตชะณรงค์ และมิ้นต์ ชาลิดา วิจิตรวงศ์ทอง อย่างในวันเกิดของสาวมิ้นต์ หนุ่มภูผาก็ไม่พลาดที่จะอวยพรหวานๆ Happy Birthday แฟนสาว ซึ่งงานนี้บอกเลยค่ะว่าอ่านจบได้แต่ร้องฮิ้วในใจ เพราะฮีบอกว่าสาวมิ้นต์ the best beautiful ผู้หญิงที่สวยที่สุด โดยภูผาโพสต์ภาพคู่และแคปชั่นว่า Happy birthday to one of the most beautiful and amazing girl I know มิ้นต์ ชาลิดา ชาลิเดย์ คาเวียร์กะดี คอยเป็นกำลังใจให้มีเสมอนะคะ โอ้ย อะไรจะหวานขนาดนั้น จุดนี้เบาหวานขึ้นตาบอกเลยค่ะ งานนี้ก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงแห่เข้ามาส่งคอมเมนต์อวยพรกันยกใหญ่แถมแซวกันยกใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ